สมาธิสั้นคุณเป็นหรือเปล่า สวัสดีค่ะ หมอเนนะคะ แพทย์หญิงณชพร นพเคราะห์ค่ะ วันนี้หมอเนจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องของอ่าสมาธิสั้นนะคะ ซึ่งเจอขึ้นมากๆนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ อาอยากให้คุณมาลองทดสอบตัวเองก่อนนะคะ ว่ามีลักษณะต่อไปนี้หรือเปล่า อย่างเช่น มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะเลย แต่ไม่เคยทำสำเร็จเลย เริ่มลงมือทำก็เหมือนมีอะไรมาขัดขวางให้ไปไม่ถึงเส้นทางสักทีนะคะ โปรเจกต์หนึ่งยังไม่จบนะ มีโปรเจกต์สอง โปรเจกต์สามเต็มไปหมดเลยนะคะ เหมือนแบบชอบทำอะไรให้เสร็จภายใน deadline นะคะ มีหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องของสมาธิสั้นในผู้ใหญ่และสมาธิสั้นเทียมนะคะ ที่เจอเยอะมากขึ้น สมาธิสั้นนะคะ หรือในทางการแพทย์เราเรียกว่า ADHD นะคะ ก็คือ Attention Deficit Hyperactive Disorder นะคะ หรือว่าสมาธิสั้นเนาะ ซึ่งหลายๆคนก็แบบว่ามันต้องเป็นแต่ในเด็กไหมหมอ จะมาบอกว่าฉันเป็นได้ไงมันไม่ใช่แน่ๆนะคะ เขาบอกว่ามีผู้ใหญ่นะคะ ร้อยคนอาจจะเจอภาวะ ADHD นะคะ ได้ถึง สองในห้าคนเลยนะคะ ในเด็กเนี่ย เด็กที่เป็น ADHD นะ ก็เรียกว่าเป็นเด็ก hyper ใช่ไหม ก็จะแบบว่าวิ่ง hyper ไปทั้งวันเลยนะคะ แต่ในผู้ใหญ่เนี่ย อาการ hyper มันลดลงนะคะ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่นะคะ ก็คือการจัดการเวลา การความจำนะคะ การใช้งาน การโฟกัสในการทำงานต่างๆนะคะ หลายๆคนก็เพิ่งมารู้ตัวตอนที่ตัวเองอายุเยอะแล้วนะคะ แล้วแบบนี้ เอ๊ะ มันก็หรือเขาเขาอยู่นะหมอ เราจะต้องสงสัยในกรณีไหนบ้างนะคะ ก็อยากให้ลองฟังดูว่าคุณมีข้อไหนบ้างนะ ข้อแรกนะคะ คือโฟกัสกับการอ่าน การงานพวกเนี้ยได้ยากขึ้น บางคนก็จะแบบอ่านอ่านเมลแป๊บนึง เอ๊ะ เดี๋ยวขอแวะพักโซเชียลก่อนนะคะ มันก็จะเป็นหลายๆคนก็เป็นเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบ อ่า เราทำแบบ multitasking ทำหลายๆอย่างมากขึ้นเนาะ อันที่สองคือเริ่มที่จะหลงลืมง่ายนะคะ ทำของหายบ่อยค่ะ วางมือถือไว้บนโต๊ะ บางคน อันนี้เจอบ่อยมาก คือแว่นวางไว้อยู่บนหัวค่ะ แล้วก็แบบแว่นไปไหน แว่นไปไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนักสุดก็แบบบางคนก็ไปลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องน้ำ ลืมไว้ในตู้เย็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ข้อที่สามค่ะ การจัดการเวลาเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะ บางคนตั้งใจออกจากบ้าน แปดโมงนะคะ สุดท้ายออกจากบ้านแบบ ทำนู่นก่อน ทำนี่ก่อน เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยแต่งตัว ทำนู่นทำนี่ ขอเล่นโทรศัพท์ก่อน แปดโมงครึ่งแล้วยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะ สี่ค่ะ มีอาการกระสับกระส่ายอยู่นิ่งๆไม่ได้ค่ะ นั่งประชุม สิบห้า นาทีเนาะ เดี๋ยวแบบเกาหัว หยิบนู่นเปิดนี่นะคะ ไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆได้นะ อันนี้เป็นสิ่งที่เจอบ่อยในคนปัจจุบันนี้นะคะ ข้อห้า ขี้หงุดหงิดใจร้อนค่ะ ชอบพูดแทรกนะคะ ก่อนที่จะพูดจบเนาะ ซึ่งแบบเราเห็นคนปัจจุบันอะมันเป็นแบบนี้เยอะมากเลยนะคะ แบบไม่สามารถรออะไรได้เลยนะคะ รอแค่แบบ สามสิบ วิอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ไม่ได้นะ เออ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเจอบ่อยเหมือนกันนะคะ หกค่ะ คือเริ่มโปรเจกต์หลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่าจบยากค่ะ แบบโอ้มีโปรเจกต์เต็มหัวเลยนะคะ ถ้าเป็นอย่างที่หมอเคยไปเรียนมาเนาะ เรื่องเกี่ยวกับสัตว์สี่เท้านะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าอินทรีเนาะ บางคนที่แบบว่ามีความคิดเยอะนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำสักอย่างเนาะ ก็เลยไม่สำเร็จสักทีนะคะ เจ็ดค่ะ ลืมนัดหมายนะคะ หรือว่ากิจวัตรประจำวันค่ะ ลืมส่งงานบ้างล่ะ ลืมวันประชุมนะคะ ต้องทำทุกอย่างตอน deadline นะคะ จริงๆหมอนั่งนับมาหมอก็มีหลายข้อแล้วเหมือนกันนะคะ นะ สำหรับข้อแปดนะคะ เป็นคนที่จัดการระเบียบชีวิตยากมากเลย เพราะว่าโต๊ะทำงานรกนะคะ แบบโอ้โหทุกอย่างมันกองรวมกันหมดนะคะ พรุ่งนี้ทั้งๆที่เราเพิ่งเก็บไปเนาะ รู้สึกเหมือนเพิ่งเก็บ แต่มันมีอีกแล้วนะคะ ถ้าคุณฟังรู้สึกว่า เออ นี่มันก็เหมือนฉันเหมือนกันนะ เอ๊ะ มัน มันตรงประมาณสักห้าข้อแล้วนะหมอ บางคนบอกตรงทุกข้อเลย ถ้าสมมติว่าแบบเนี้ย แล้วคุณเริ่มมีอาการตั้งแต่เด็กๆนะคะ อันเนี้ยอาจจะต้องระวังว่า คุณอาจจะต้องไปตรวจเพื่อรักษาเพิ่มเติมนะคะ จะบอกว่าจริงๆแล้วภาวะเนี้ยมันไม่ใช่ไม่ดีนะ เดี๋ยวหมอจะมาเล่าถึงข้อดีและข้อเสียนะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ยเราเจอภาวะที่เรียกว่า เอ ดี เอช ดี เทียมนะคะ มากขึ้น หลายๆคนก็รู้สึกแล้วใช่ไหมว่า แปด ข้อนั่นน่ะ ตอนแรกช่วงแรกๆนะคะ หมอรู้สึกว่าตรงกับหมอสักเจ็ดเลยนะคะ แต่เราก็ได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วเราเป็น เอ ดี เอช ดี เทียมนะคะ ก็คือมันเกิดจากสาเหตุแบบนี้ค่ะ สิ่งแรกนะคะ มันเกิดจากการที่เราไถฟีดบ่อยค่ะ ไถฟีด ไถฟีด ไถฟีดเนาะ พวกนี้มันมีผลอะไรคะ มันจะมีกระตุ้นสมองนะคะ ให้สร้างโดปามีนมากขึ้นค่ะ โดปามีนมันคืออะไรคะ มันรู้สึกเหมือนเราได้รับรางวัลอะ เราก็แบบต้องเปิด เราได้ทีๆเร็วๆด้วยนะ เราก็ชินกับการปัดนะ ดูหนังจีนด้วยเห็นไหม <laughs> เป็นหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำให้สมองเราชินกับการได้รับรางวัลเร็วๆนะคะ ทำให้เราอะทนกับสิ่งที่เราจะต้องนั่งเฉยๆ เพื่อจดจ่อเนี่ยน้อยลงนะคะ สองค่ะ มีการตัดสลับเนื้อหาบ่อยนะ เวลาดูอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราดูวิดีโอที่มันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ สมองมันก็ชินกับการที่เราจะเปลี่ยนทุกอย่างอย่างรวดเร็วนะคะ มันทำให้เราโฟกัสกับงานที่ต้องใช้สมาธิได้ยากขึ้นนะคะ สามค่ะ มีการถูกกระตุ้นมากเกินไปตลอดเวลาจากภาพเสียงเนื้อหานะคะ ทำให้คุณอยู่ในโหมดที่แบบว่าอยากเปิดต่อ โดยเฉพาะ แอปบางแอปนะคะ ต้องเปิดตลอดเวลาไถตึ๊ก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 อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ สำหรับสิ่งสุดท้ายนะคะ ความสามารถในการควบคุมตัวเองเนี่ยมันลดลงนะ เพราะว่าสมองเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเบื่อ อยากหาอะไรมากระตุ้นตลอดเวลาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นความน่ากลัวนะคะ ของการที่เราไถมือถือตลอดเวลาเนาะ พวกนี้นะคะ มันไม่ใช่สาเหตุ ที่ทำให้เป็นโรค เอ ดี เอช ดี นะคะ หรือว่าสมาธิสั้นโดยตรงนะ แต่ หลายๆคนมีอาการเริ่มตรงแล้วนะคะ อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า เอ ดี เอช ดี เทียมนะ อาการคล้าย เอ ดี เอช ดี นะคะ เนื่องจากว่าคนที่เป็น เอ ดี เอช ดี อาจจะต้องมีผลกับการใช้ชีวิตในเด็กอาจจะมีผลต่อการเรียนมีผลต่ออะไรแบบนี้นะคะ มันทำให้เราเนี่ยสมาธิสั้นลงจดจ่อยากนะคะ พฤติกรรมก็คล้ายกับ เอ ดี เอช ดี มากเลยนะ โดยเฉพาะที่เราไถไถทุกวันเลยนะคะ และณวันนี้ ถ้าคุณเป็นคุณควรจะทำยังไงดีนะคะ เพราะหมอคิดว่าคนปัจจุบันเป็นเยอะมาก แม้กระทั่งหมอก็คงต้องยอมรับว่าเป็นเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามีสมาธิที่สั้นลงนะคะ อาจจะต้องเริ่มจากการกำหนดเวลาใช้งาน เช่น วันนี้เราจะเล่นโซเชียลแค่สองชั่วโมงพอนะ ไม่ใช่สองชั่วโมงถึงตีสองเนาะ แล้วก็ปิด notification เอาเท่าที่จำเป็น อาจจะ ตั้ง do not disturb ไว้นะคะ ซึ่งจริงๆปัจจุบันหมอทำทุกข้อแล้วนะคะ ตั้งแต่กำหนดเวลาการใช้งานของตัวเองเนาะ ถ้าช่วงไหนเนี่ย เราเล่นโซเชียลเยอะเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เฮ้ย เราเริ่มวุ่นวายนะคะ ปิด notification นะ สิ่งที่เราควรทำตอนเช้านะคะ คือ อ่ะ นั่งสมาธิ อยู่กับตัวเองก่อนนะคะ หมอจะปิด notification จนแบบเมื่อถึงที่ทำงานถึงจะเปิด notification นะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องหากิจกรรมที่มันใช้สมาธิจริงๆนะ การเล่นดนตรีนะคะ เล่นกีฬาบางชนิด การออกกำลังกาย โยคะเป็นอันหนึ่งเลยที่ต้องใช้สมาธิมากๆนะคะ การทำงานศิลปะ วาดรูป ระบายสีแบบนี้ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยได้นะ แต่ถ้าคุณแบบ เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าเราเป็น เอ ดี เอช ดี จริงหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นแค่แบบ ชั่วคราว เป็นเทียมนะคะ ซึ่งเทียมเจอเยอะนะ ก็อาจจะต้องลดการเล่นโซเชียลนะคะ ทำ social detox จริงๆนะ คุณเห็นไหมคะว่าแบบ เราเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย วันหนึ่งเราก็จะสมาธิสั้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันก็มีเรื่องตลกเนาะ ก็แบบหมอก็มีแบบบางคนเนี้ยนั่งคุยกันเนาะ เขาก็บอกว่าโหเนี่ยมีสิบโปรเจกต์เลย หมอก็แบบโหสิบโปรเจกต์เลยเหรอ รวยแล้วเนี่ย ทำได้กี่โปรเจกต์แล้ว เขาบอกยังไม่ได้เลยสักอันนึงนะคะ เราก็อ๋อ อันนี้ก็อาจจะเป็นอันนึงนะคะ หรือว่าคนที่ชอบทำงาน อย่างแบบรวดเร็วเนาะ อ่ะ แล้ว เอ ดี เอช ดี มันมีข้อดีข้อเสียไหม คนสมาธิสั้นข้อดีมีนะคะ คือความคิดสร้างสรรค์สูง คิดนอกกรอบ กระตือรือร้นพร้อมทำสิ่งใหม่ๆตลอดนะคะ ตัดสินใจเร็วค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คิดได้เลยนะคะ แต่ข้อเสียนะคะ โฟกัสไม่ได้ รอไม่ได้ วางแผนบริหารงาน บริหารเวลาไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะตึงเครียดนะคะในบางคนเนาะ ซึ่งพอส่งผลระยะยาวเนี่ย เริ่มกระทบงาน กระทบสุขภาพจิต กระทบความมั่นใจนะคะ บางครั้งเริ่มมีการเจ็บปวด เจ็บป่วยทางกายได้นะ ในกลุ่มนี้นะคะ เราก็อาจจะ ถ้าเรามีปัญหาเราจะทำยังไง อันแรกก่อนค่ะ ตัดเรื่องของ เอ ดี เอช ดี เทียมไปก่อน ลดการเล่นโซเชียลลงนะคะ ลองนั่งนิ่งๆอยู่เฉยๆบ้างนะ นั่งสมาธิ ฟังเพลงบรรเลง พวกนี้พอช่วยได้นะคะ ปรึกษาแพทย์ หรือนักจิตบำบัดได้นะคะ การบำบัดเชิงพฤติกรรมเป็นสิ่งที่สำคัญ หรือเราเรียกว่า ซี บี ที นะคะ Cognitive Behavioral Therapy นะ แต่ว่าเราสามารถเริ่มด้วยตัวเองก่อนได้นะ การเริ่มด้วยตัวเองอะค่ะ เราอาจจะใช้เครื่องมือง่ายๆนะ อย่างเช่น เรามีไอเดียเยอะ จดทุกอย่าง จดไปก่อนค่ะ รวบรวมไอเดีย เสร็จปุ๊บ ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันเยอะมากที่ทำ to do list นะคะ จริงๆแล้วเขาชอบบอกว่าเวลาเราเข้าแอปพลิเคชันที่เป็น to do list เนี่ย มันจะทำให้เราแบบมี productivity ใช่ไหมคะ จริงๆ พวกคนเนี้ยก็คือเป็นกลุ่มที่มีสมาธิสั้นมีไอเดียเยอะตลอดเวลาเนาะ แต่ยังไม่ถึงกับเป็นโรคนะคะ แล้วก็เราอาจจะต้องเริ่มตั้งเป้าหมาย ตั้งเวลาให้ชัดเจนนะคะ ว่าแบบเราควรจะตั้งเวลาไว้ที่เท่าไหร่ จะสำเร็จช่วงนี้ในวันไหนนะคะ เพราะว่าการที่เรากระตุ้นให้เกิดโดปามีนตลอดเวลาเนาะ แล้วแถมนะ จะมีความเครียด ต้องมีความเครียดนิดหน่อย เพราะว่าจะต้องถึงวันนะคะ ถึงจะทำเนาะ แล้วเราจะดูแลอะไรอย่างอื่นได้บ้างนะคะ ก็เรื่องลำไส้ของหมอเลยนะคะ เราก็จะดูแลตั้งแต่เรื่องลำไส้นะ ลดอาหารนะคะ ทำให้จุลินทรีย์ทำงานดีขึ้น กินโปรไบโอติกเพิ่มขึ้น กินพรีไบโอติกก็คือพวกผักผลไม้ธัญพืชนะคะ ฝึกสมาธิค่ะ ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันช่วยเนาะ อย่างเช่น Headspace อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามมี social detox นะคะ ก่อนนอนสักชั่วโมงหนึ่ง ลองนั่งเฉยๆ ไม่ปัดอะไรเลย เอาหนังสือมาอ่านเล่น วาดรูป ระบายสีนะคะ ตอนนี้มีสมุดระบายสีผู้ใหญ่แล้วเนาะ ก็จะช่วยในกรณีคนที่มีปัญหาแบบนี้ได้นะคะ สุดท้ายถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นนะคะ คุณต้องเข้าใจตัวเองก่อน พวกนี้มันไม่ใช่โรคร้ายเนาะ การกินยาปรับสารสื่อประสาทนะคะ พวกนี้เราใช้ยาชื่อว่า Adderall เนาะ ซึ่ง Adderall เองเนี่ย มันก็คือ แอมเฟตามีนเนาะ เป็นอนุพันธ์จากแอมเฟตามีนอันนึงเนาะ มันก็จะเป็นกินไปนานๆ มันก็เกิดผลเสียเนาะ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องค่อยๆปรับการใช้พลังสมองของตัวเองนะคะ อะไรที่มันไอเดียดีๆ เป็นข้อดีของเรานะคะ จดไว้ และคุณก็จะใช้ข้อดีของภาวะสมาธิสั้นเนี่ย สร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ได้นะคะ ถ้าคุณมีอาการอย่างเงี้ยบ่อยๆเลยนะ มันกระทบชีวิตประจำวัน ถึงคราวต้องกินยา คือต้องกินยานะคะ อย่างน้อยสองด้านนะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว การใช้ชีวิตใดๆนะคะ กลุ่มนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็อย่าคิดว่าตัวเองมีข้อเสียนะคะ อันเนี้ยมันเป็นข้อดีของคุณนะ เพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ หมอเนก็จะมาแชร์เรื่องราวสุขภาพแบบนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์ไว้ด้วยค่ะว่าใครมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ